ที่คนมักจะทำพลาดแล้วก็ทำให้ทำให้มีปัญหานะที่สุดเลยคือการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตนะครับ ห้ามเอาลูกนำมาเป็นอันขาดนะครับ ต้องให้เขาเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็หลายๆคนที่มาโค้ชกับผมอ่ะผมให้จัดลำดับใหม่เลยให้สามีเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะแล้วก็สามีจะน่ารัก เมื่อก่อนอาจจะแบบเคยไปกินเหล้าข้างนอกเคยไปสังสรรค์อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะกลับมาแบบน่ารักเลย หลักการก็คือว่าอะไรที่เราทำให้อีกฝ่าย เขาจะทำกลับคืนมาไม่ช้าก็เร็ว มันมีกฎข้อหนึ่งไม่รู้จำกันได้ไหมที่คนสองคน แล้วก็มันมีการสื่อสารกันและกันอยู่ใช่ไหมการกระทำทุกอย่างมันคือการสื่อสารระหว่างกันนะมันก็มีจุดดำกับจุดขาวถูกไหมเราก็กำลังสื่อสื่อสารกันอยู่ แล้วก็จะมีจุดดำกับจุดขาว หลักการก็คือว่าอะไรที่เราทำให้เขาเป็นจุดขาว เช่นเราทำให้จุดขาวเขาใหญ่ขึ้น เขาก็จะทำคืนเป็นจุดขาว ก็คือเราทำให้อีกฝ่ายเขารู้สึกดี เขาจะหาทางตอบแทนความรู้สึกคล้ายๆกันมาให้กับเรา แต่ถ้าเราไปทำร้ายเขาทำให้เขางอนเสียใจหรืออะไรก็ตามเป็นจุดดำ เขาก็จะตอบสนองกลับคืนมาเหมือนกัน แล้วแล้วโดยส่วนใหญ่มนุษย์เราอ่ะจะขยันทำจุดดำมากกว่า เพราะว่าตัวจิตของเราอ่ะจะจะทำการปกป้องเป็นโปรแกรมพื้นฐาน เพราะนั้นมีแนวโน้มที่จะจุดดำโตเร็วกว่า ถ้าเราไม่ระวังนะครับ เพราะนั้นการจัดลำดับความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งจึงจำเป็น เพราะว่าถ้าเราให้สามีเป็นอันดับหนึ่งสามีก็จะให้เราเป็นอันดับหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปให้ลูกเป็นอันดับหนึ่งสามีเขาจะให้เราเป็นอันดับหลังเท่ากัน เช่นเขาจะไปหาเพื่อนก่อน เขาจะทำงาน เขาจะสนใจญาติเขาสนใจพ่อแม่เขา หรือมีผู้หญิงอื่นอะไรก็ตาม แต่ถ้าเราให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งก่อน เขาก็จะให้เราเป็นเบอร์หนึ่ง มันมันมันเหมือนกับว่าอะไรที่เราทำเป็นประสบการณ์ สิ่งนั้นมันจะถูกเก็บไว้นานเท่านาน ไม่ว่าจะบวกหรือจะลบ เพราะฉะนั้นหลายคนจึงมักจะบอกกับมาถามผมว่า แล้วอุตส่าห์ทำดีไปแล้วเขาก็ไม่เห็นทำดีกลับ คืออยากจะบอกว่าทุกประสบการณ์ที่เราทำแล้วทำให้เขารู้สึกดี ซึ่งจะต้องเข้าใจใหม่ว่าประสบการณ์ที่เราทำให้เขาอ่ะเขารู้สึกดีจริงไหม คือบางทีเราคิดว่าเราดีสำหรับเขาแต่เขาไม่ได้พึงพอใจ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นมากที่เราจะต้องตรวจสอบเหมือนกันว่าการกระทำของเราเนี่ยกำลังทำให้เขาพึงพอใจหรือไม่ ซึ่งเราสามารถอ่านจากสีหน้าท่าทางรอยยิ้มคำขอบคุณ หรือแววตาหรือการกระทำที่เขาอยากจะทำกับให้เรามากขึ้นอะไรก็ตาม แต่หลายคนอ่ะมักจะทำโดยคิดว่าที่ที่พลาดก็คือคิดว่าทำฉันคิดว่าดีฉันเลยทำให้ แต่อีกฝ่ายไม่ได้พอใจเลย แล้วก็อยากจากที่ในคอร์สที่ผมบอกไงว่า เช่นเราไปทำงานให้ประสบความสำเร็จเราเลี้ยงลูก เราทำนู่นทำนี่ทุกอย่างยกเว้นดูแลความรู้สึกเขาแล้วสุดท้ายก็มีปัญหานะครับ